อ่าวันนี้เราจะมาสอย ผู้ชายสอยอะไรอ่ะ สอยอะไรคะ
ขามเทศ
หันมาดูหน้าหน่อยสิ
ขามเทศ
สอยอะไรคะ นี่นะคะ มะขามเทศ มะขามเทศ ฝักแดงเลยเต็มเลย
ไม้ก็ตรงตรงเลือกอันที่ตรงขึ้นด้วย
สอยอะไรคะ ผู้ชาย ดูท่าสอย มืดแล้วพรุ่งนี้ค่อยสอย นู่นน่ะตรงกลางฝักเบอเริ่มเลย
ไหน
นู่นน่ะกลางน่ะ นู่นน่ะกลางเลยเห็นไหมมองเห็นไหม
เนี่ย
ข้างบนอันเออนั่นฝั่งหนึ่งนู่นอยู่ข้างบนนู่นฝักใหญ่มาก อันนี้เป็นฝักเล็ก
ไหนวะ
เข้าซอยไปน่ะตรง
เนี่ย
นั่นแหละ ฝักใหญ่ๆ ไม่สอยมาสอยอะไรมัน จะขอจำเป็น โอ้โอ้ยขาดท่อนสองท่อนสามท่อน โอ้ย แตกหมดเลยอ่ะ โห เมนูแย่งนกกิน เมนูแย่งนกกิน
ลงไปในถังถุง ลงไปในถุง
ไง
ดูคน
มองไม่เห็น ปล่อยมันเถอะมืดแล้วพอแล้วพรุ่งนี้ค่อยสอย นี่ไงเนี่ยเดินเอื้อมกระถึงเนี่ย เมนูแย่งนกกิน มองเห็นไงล่ะ พรุ่งนี้ค่อยสอย
ไม้หลุดไปดิ
เออเนี่ยเอาเนี่ยในฝักเนี้ยเอื้อมถึง เนี่ย
ไม่เก็บอะไร
อืม
ไหน
เนี่ยเนี่ยเอื้อมถึงเนี่ย เอื้อมถึงไหม ลองดูดิ <laughs> ระวังหนามนะ อึ๊บ อ่ะ เมนูแย่งนกกิน ผู้ชายขายน้ำนะ
เห็นอยู่ตรง
พอแล้วพรุ่งนี้ค่อยสอย นี่นะคะเมนู มะขามเทศ